สวัสดีค่ะ โปรแหวน พรอนงค์ เพชรล้ำ พบกับ CW-X Pro Tip ทิปดีๆที่แหวนจะนำมาฝากค่ะ ทริปนี้แหวนจะมาแนะนำ basic ในการพัตต์เพื่อให้จบเกมได้ดีค่ะ ค่ะลำดับแรกนะคะแหวนก็จะหาลายค่ะ มองลายนะคะ แล้วก็หาจุดสมมุติค่ะ จุดสมมุติที่แหวนหมายถึงนะคะก็คือจุดผ่านค่ะ ที่ไปตามลายที่เราต้องการค่ะ ใกล้ๆนี่เองนะคะ จากนั้นเราก็มองแค่จุดผ่านค่ะ จะทำให้เราไม่ต้องไปสนใจที่หลุมค่ะ จากนั้นให้ตีลงไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ลองฝึกดูนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆ รับรองว่าคุณจะจบเกมได้ดีแน่นอนค่ะ